ของที่นี่ก็คือใช้วิถีธรรมชาติ แล้วก็เอาแบบเรียบง่าย ไม่เอา <laughs> ความยุ่งยากเยอะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเรามีเวลาน้อย เราก็เลยเอาแบบง่ายๆ แล้วก็ <coughs> ไม่ใช้เคมีทุกชนิดเลย รวมทั้งปุ๋ยเคมีด้วยเนาะ ทุกขั้นตอนการผลิตไม่ใช้ทั้งหมด แล้วเราก็พยายามทำ ฮอร์โมนใช้เอง รวมทั้งสารไล่แมลงด้วยเนาะ ทำใช้เองทั้งหมด พยายามพึ่งตนเองให้มากที่สุด เราก็ไม่อยากพึ่งร้านค้า โดยใช้เงินไปซื้ออะไรแบบนั้นเนาะ นี่ของที่นี่ก็จะใช้จุลินทรีย์เป็นตัวหลักก็คือ แต่ว่าจุลินทรีย์ชนิดนี้เราทำจากจาวปลวก แล้วก็เลี้ยงเขาเลี้ยงจาวปลวกเนี่ย เลี้ยงจุลินทรีย์ชนิดนี้ด้วยข้าว โดยใช้น้ำจากธรรมชาติ น้ำจากคลอง จากน้ำฝน แล้วก็เราไปขุดจาวปลวกมา ซึ่งในจาวปลวกเนี่ย มันจะมีจุลินทรีย์ที่ปลวกเขาไปหากินมาแล้วก็เอามาสะสมไว้ที่รัง แล้วเราก็ขอรังเข้ามา ไม่ต้องเยอะประมาณสักครึ่งกิโลหรือ1กิโลก็ได้ แต่ด้วยความเชื่อคนแถวนี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะมีผีปลวกหรืออะไรประมาณนี้เขาก็จะวางขันห้าขอเข้ามา ขอมานิดนึง แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำ แล้วเราก็เลี้ยงเขาด้วยข้าว ต้องมีอาหารให้เขา เพราะจุลินทรีย์ต้องมีอาหารให้เขากิน มันเป็นสิ่งมีชีวิต นั่นก็ข้าวที่เราเลี้ยง เราก็เอาข้าวที่เราปลูกเองนี่แหละเลี้ยงเนาะ ก็เป็นข้าวท่อนบ้างอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้ เราก็เอาไปเลี้ยงเขา แล้วก็เลี้ยงได้ต่อเนื่องมาตลอดนะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ไปแล้ว มันลดน้ำที่เราไปใช้ไปเนี่ยมันลดลง เราก็เอาอาหารไปเลี้ยงเขาแล้วก็เติมน้ำไปอีก มันไม่มีวันจบสิ้นเลย คือตลอดชีวิตเราเนี่ย เราก็ต่อเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะขยายเร็ว นี่พอเราได้จุลินทรีย์ชนิดนี้ปุ๊บ ถ้าเราจะหมักสารไล่แมลง นี่เราก็ต้องหาบอระเพ็ดมาปลูกในพื้นที่ บอระเพ็ด แล้วก็สะเดา สะเดานี่ถ้าไม่มีเวลาก็เอาใบเลยก็ได้ หรือถ้ามีเวลาช่วงที่ลูกสะเดาสุกอ่ะ เราต้องไปเก็บลูกสะเดา แล้วเอามาหมัก ก็เป็นสารไล่แมลง แล้วก็ถ้ามีการระบาดสูงๆ เราต้องใช้นูเมเรีย ซึ่งนูเมเรียถ้าสัมผัส ฉีดไปสัมผัสตัวเนี่ยเขาจะป่วย พวกสัตว์ที่มันเป็น ศัตรูอ่ะ เขาจะป่วยแล้วเขาก็จะตาย เพราะนั้นอนูมาเรียเราก็ได้หัวเชื้อมาเป็นจุลินทรีย์ใช่ไหมแล้วเราก็มาต่อเขาด้วยนมข้นหวานน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำ20 ลิตร แล้วก็เลี้ยงเขาไว้เนาะ แล้วก็ไปผสม กับสารไล่แมลงที่เราต้องการฉีด ระหว่างนั้นเราก็ใส่ฮอร์โมนไปด้วยก็ได้นั้นฮอร์โมนที่เราใช้เราก็ใช้สิ่งที่เรามีในพื้นที่เรานี่แหละก็เป็นพวก ขี้จิ้งหรีดนี่ หมักด้วย บางส่วนเอาน้ำหมักไปฉีดพ่นด้วยแล้วก็บางส่วนหว่านขี้จิ้งหรีดลงไปในนาเลยเพื่อบำรุงต้น แล้วก็พอเขาท้องพอข้าวท้องเนี่ย เราก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ โดยใช้ไข่สดๆผสมกับจุลินทรีย์จากปลวกแค่นั้นเองไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเรียบง่ายมาก ก็ไข่1ฟอง กับจุลินทรีย์ ในน้ำขวดโพลาริสเล็กๆ650 ซีซีอ่ะ ที่เราใช้ดื่มน้ำกัน ไข่1ฟองต่อน้ำ ค่อนๆนะอย่าให้เต็มเพราะว่าหลังจากที่จุลินทรีย์เขากินไข่อ่ะ มันจะเกิดฟองต้องมีพื้นที่ด้านบนให้เขานิดนึง แล้วก็ไปฉีดพ่นหมัก3วัน7วันแล้วแต่สะดวกถ้าเรายุ่งหมักคืนนี้พรุ่งนี้ฉีดเลยก็ได้ ก็ประมาณนั้นก็ฉีดพ่น ตามช่วงอายุข้าว เนาะ ส่วนวัชพืช ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เราใช้วิธีตัด หัวคันนาเนาะ ก็ถ้าเป็นนาปีตัดมากสุดก็2ครั้ง ตัดตลอดทุ่งเลย นามันยาวเนาะก็ตลอดทุ่งเราก็จะเน้นเส้นที่เราเดินบ่อยๆเพราะว่าเรากลัวสัตว์อันตรายพวกงูเวลาเราเดินไปดูแปลงนา ส่วนในแปลงนาก็ไม่ได้ใช้อะไรถ้าเป็นนาปีถ้าเป็นวิธีหว่านข้าวนาปีเขาจะสู้หญ้าได้ คนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ใช้เขาก็ปล่อยข้าวขึ้นกับ หญ้าเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราหว่านเขาเร็วแล้วเกิดฝนมาเร็วแล้วคุมใส่ไปเขาเรียกว่าอะไรน้ำทั่วถึงในแปลงนาหญ้ามันก็จะขึ้นน้อยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไปคุมหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นยกเว้นหญ้าบางชนิดเท่านั้นที่มันชอบอยู่ในน้ำ นะอันนั้นก็ปล่อยเขาอยู่กับข้าวไป ส่วนถ้าเป็นนาปังพวกเนี้ย ทำนอกฤดูอันนี้เป็นนาปังนะอันนี้ปัง ทำนอกฤดูเนี่ย ถ้าเป็นวิธีดำเราก็มีน้ำคุมตั้งแต่แรกเลย แต่ถ้าเราคุมไม่ได้มีรั่วมีไหลมีหญ้าโผล่ขึ้นมา ถ้าขยันก็ไป ถอนหรือไปจัดการหรือเกี่ยวหรือทำยังไงก็ได้ให้หญ้ามันออกจากแปลง แต่ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยอยู่กับข้าวแต่เราต้องยอมทำใจว่ามันแย่งอาหารต้นข้าวผลผลิตมันก็จะน้อยลงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะมีดอกหญ้ามีสิ่งเจือปนมากับข้าวได้อีก ก็ประมาณนั้นถ้าเป็นชาวนาที่เขาขยันละเอียดอ่อนก็อาจจะดูแล เนาะดูแลได้ดีพวกวัชพืชก็ประมาณนี้ไม่ได้ใช้เคมีอะไร
แล้วทำไมถึง เลือก ทำนาอินทรีย์ครับปลูกข้าวนาอินทรีย์ครับ
ทำไมถึงเลือกทำนาอินทรีย์หนึ่งเราต้องกิน หนึ่งเราอยากมีข้าวปลอดภัยกินแล้วก็ เราก็นึกถึง ผู้บริโภคอ่ะ กินแล้วก็ต้องปลอดภัยเพราะทุกวันนี้เราหันไปมอง รอบๆตัวเนี่ย <coughs> มันเหมือนมีแต่เคมี ซึ่งตัวเราเองก็พยายามหา อะไรที่มันปลอดภัยผักเราก็อยากกินผักอินทรีย์เนาะ นี่เราก็เลยคิดที่จะสมัยแรกๆเราทำเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ว่าเคมีอื่นๆไม่ใช่ เคมีที่มันเป็น สารเคมีโดยตรงเราก็ไม่ได้ใช้เลยสมัยแรกๆเนาะพอตอนหลังมาเราหักดิบเลยปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้ หักดิบมาหลายปีมากแล้ว นั้นก็รู้สึกว่าเราอยากกินอาหารปลอดภัยอ่ะ เนาะแล้วก็ พอมันเหลือเนี่ยเราก็อยากขาย ให้คนที่ใกล้ชิด ที่เชื่อใจมั่นใจ ไว้วางใจเนาะไว้เนื้อเชื่อใจ กินข้าวปลอดภัย กินข้าวปลอดภัยนั่นก็นึกถึงนั่นแหละนึกถึงสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าสมัยเด็กๆอะเรามีเห็นทั้งปู เห็นทั้งปูเห็นทั้งปลา ปลาไหลกบ แมงดาอุ้ยมีเยอะแยะแมงเหนี่ยง คือมันสมบูรณ์มาก แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วปูนาก็ไม่มีแล้ว แม้กระทั่งหอยเชอรี่ที่เราเคยสมัยทำนาแรกๆอะเราต้องเอาใบ มะละกอไปล่อให้หอยเชอรี่มากิน แล้วเราก็จับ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 ใช้วิธีจับมันเพราะว่ามันไปกัดกินต้นข้าว
ใช้ง่าย
ใครสนใจอยากกินข้าวเรานะข้าวปลอดภัยติดต่อมาที่เกสรผู้พิชิตนะคะอยู่โรงพยาบาลวชิรบารมี
มีเพจ มีเพจมีอะไรไหมครับ
มีเพจเหรอมีเพจอยู่แต่เพจไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่แต่ก็สั่งมาได้เป็นชื่อเพจข้าวอินทรีย์จากแปลงนามนุสรณ์แล้วก็ มีเบอร์โทรเนาะ 0815320423 Facebook ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Facebook เป็นภาษาอังกฤษก็ KESORN เกสรแล้วก็ผู้พิชิต PHU แล้วก็พิชิต PICHIT เนาะ ก็ inbox เข้ามาได้เลย ส่วน ID Line คือเบอร์โทรเลยค่ะ